ให้กับ Official Trailer อีกหนึ่งรอบค่ะ เป็นยังไงพอได้ดูแล้ว ทุกคนรู้สึกว่าอยากจะดูนมจืดหรือว่านมข้นหรือว่านมหวานนมอะไรเราสามารถดูกันได้ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นความรักความสัมพันธ์ของกลุ่มนักศึกษาวัยมหาลัยนะคะก็จะเป็นหนุ่มเนิร์ดกับหนุ่มเซอร์เนอะความรักของเขาก็เริ่มพบปะกันตอนแบบว่ามาสะดุดถ่ายภาพกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเรื่องราวความสนุกจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้บอกเลยว่าเรื่องราวของรักรสนมจืดเนี่ยนะคะ ก็เป็นการผลิตของค่าย StarHunter Entertainment นะคะ ร่วมกับ AMRINTV HD ช่อง 34 นั่นเอง ฉะนั้นใครที่รับชมตัว Official Trailer ไปแล้ว แล้วอยากจะรับชมใหม่อีก หรือว่าไปดูรายละเอียดกันแบบเพิ่มเติมว่า เอ้ย ตรงนี้ตรงไหนอะไรที่มันน่าดูนะคะ ก็สามารถไปรับชมกันได้นะคะ ที่ช่อง YouTube StarHunter Entertainment นั่นเองนะคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะก่อนอื่นขออนุญาตบอกเล่าถึงแฮชแท็กในงานในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้มีแฮชแท็กของเราก็คือรักรสนมจืด exPressCon นั่นเองนะคะไงก็ฝากพี่ๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะแฟนๆด้านหลังใครมีภาพใครมีคลิปอะไรอย่างงี้นะคะ ฝากลงด้วยนะจ๊ะ ด้านหลังแฟนคลับนุ่นแพรวาใช่ไหม น่ารักมาก แต่ฝากพระเอกของเราไว้ด้วยนะจ๊ะ เนอะฝากติดตามฝากดูเรื่องนี้กันไปยาวๆตลอดทั้ง EP เลยนะฮะนะจ๊ะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มต้นแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ ฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญ 2 ผู้บริหารจาก StarHunter Entertainment นะคะ เรียนเชิญนะคะ คุณโอยศกรหิรันค่ะ ประธานกรรมการบริษัท StarHunter Entertainment จำกัดนะคะ และเรียนเชิญอีกหนึ่งผู้บริหารของเรานะคะ คุณเฟิร์สชนันลาภอนันต์ลุงนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท StarHunter Entertainment จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โอและพี่เฟิร์สนะคะ เรียนเชิญนั่งได้เลยนะคะพี่โอพี่เฟิร์ส หนูขอนั่งด้วยได้ไหม โอเค พี่เฟิร์สกลัวหนูแล้วล่าสุดนะคะ ก็ให้พี่โอมานั่งข้าง สวัสดีพี่โอนะคะ วันนี้เราแบบว่าอยู่กันในมวลความสุขความแบบนมจืดกันในวันนี้ แต่รับรองว่าเรื่องราวเข้มข้นแน่นอนถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตถามพี่โอก่อนเลยแล้วกันนะคะ ความเป็นมาเป็นไปของการนำซีรีส์เรื่องนี้มาทำสำหรับเรารักรสนมจืดเป็นยังไงบ้าง
อันดับแรกคงต้องกล่าวสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะฮะรวมถึงทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ในส่วนของแฟนคลับทุกๆบ้านด้วยนะครับเป็นบ้านที่น่ารักวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะเป็นวันดีๆเมื่อสักครู่นี้เราบวงสรวงกันไปแล้วด้านล่าง
ค่ะ
กับเรื่องราวดีๆของซีรีส์เรื่องใหม่ที่เป็น BL Series ประจำปีนี้เรื่องแรกนะครับนั่นก็คือรักรสนมจืดซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีนักแสดงกันเยอะเลยขอเสียงปรบมือให้นักแสดงด้วยนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่น่ารักน่ารักที่เรา ได้หยิบ จากจำนวนเกือบ 20 เรื่อง
ค่ะ
มาเป็น BL จำนวน 2-3 เรื่องในบริษัทในปีนี้ที่จะทำกันนะฮะ เรื่องแรกก็คือเรื่องรักรสนมจืดเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ ถูกอ่านกันเยอะ และก็มีการพูดถึงกันเยอะด้วย เป็นเรื่องราวของชีวิตนักศึกษาที่เป็นหนุ่มเซอร์มาพบกับหนุ่มเนิร์ด และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีความรักที่น่าติดตาม เพราะว่ามันมีเรื่องราวการสตาร์ทจากนมจืด ข
ค่ะ
องนายเอก แล้วก็ตัวพระเอกเองก็มีความบังเอิญที่ต้องไปเจอกับนายเอก
อืม
และดังนั้นก็เลยเกิดเป็นความรักที่น่าสนใจ แล้วก็มันมีความละมุนละไม แล้วก็มันมีความซับซ้อนอยู่ในบางจุด ซึ่งต้องรอติดตามในรักรสนมจืดทางช่อง AMRINTV นะครับ
อ่าเรื่องราวเข้มข้นแน่นอนอย่างที่บอกกันไป
ใช่ ก็มีทีมงานที่เก่ง แล้วก็มีพี่โตเป็นผู้กำกับที่ ฝีมือดีนะฮะ มาช่วยในการรังสรรค์ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มัน
ค่ะ
เสร็จสมบูรณ์อย่างดีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของการ
อ่า
ใส่ รายละเอียดเรื่องของเพลงต่างๆ ก็มีน้องเจเจที่เป็นเจเจ นี่นะฮะ
อุ้ยเจเจเก่งมากเลย่
เป็นนักร้องด้วย ใช
ค่ะ
และนอกจากนั้นแล้วนะฮะยังมีทีม สนับสนุนที่เป็น support นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาวๆสวยจากคอสมอสว่านุ่นแพรวาแล้วก็ปิ่นมาด้วย
นี่
ใช่คู่ก็จะมีอยู่หลากหลาย
ค่ะ
แบบไม่ว่าจะเป็นนี่ภูนิวนะครับ นิวตันหนูพอล
ค่ะ
มีฟงเจเจ มีพีทและมีอามัดด้วยเด็กใหม่น้อยของเรานะฮะ
อ่าก็ถือว่าเป็นจริงๆถือว่าเป็นเรื่องแรกของน้องๆเลย
ใช่
อ่า
คือจะบอกว่าจริงๆเราอยากมอบโอกาสดีๆให้กับเด็กๆได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ โอกาสที่ดีในการโชว์และแสดงศักยภาพและความสามารถ StarHunter เราเน้นในเรื่องนี้เป็นสำคัญนะฮะที่สำคัญคือเราเองอยากจะให้ทุกๆคนได้เปิดใจแล้วก็อยากให้ติดตามซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่เขาเรียกว่าเราตั้งใจรังสรรค์เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ในปีนี้ 2025 ให้กับทุกๆคนครับ
ค่ะ อ่า ค่ะฉันต้องถามพี่เฟิร์สเลยค่ะทำไมถึงหยิบยกเอาซีรีส์เรื่องนี้มา on เป็นแบบเรื่องแรกของปีเลยค่ะพี่เฟิร์ส
จริงๆด้วยความว่าStarHunter ครับพยายามจะให้เรามีทั้งอรรถรสของ ทั้ง BL GL ที่หลากหลายครับผมจริงๆปีนี้ก็ต้นปีก็เลยได้เลิกของฝั่งของ
ค่ะ
BL แล้วฮะกลับมาอีกทีหนึ่งครับสำหรับรักรสนมจืดครับแล้วก็เรื่องนี้ต้องบอกว่าการที่เรามา on ต้นปีเนี่ยเราเหมือนกับจริง production เราทำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
ถ่ายกันมาสักพักแล้วครับแล้วก็ได้เขาเรียกว่าเคี่ยวจนมันคิดว่ามันข้นเข้มข้นที่สุดแล้วครับถึงเวลาให้ได้ on air ครับก็เลยคิดว่านี่แหละเป็นสล็อตที่ดีที่สุดแล้วก็ได้ เวลาดีๆจากทางอมรินทร์นะครับที่ AMRINTV ได้สนับสนุนช่วงเวลานี้มาให้เราได้ on air ครับผมสล็อตนี้ขึ้นมา
ถือว่าเป็น partner ที่ดีเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าในส่วนของ StarHunter กับ AMRINTV ถือว่าเป็น partner ที่ดีต่อกันมานาน แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เราเองอยากจะเสิร์ฟความสุขผ่านช่อง AMRINTV แล้วก็สามารถติดตามได้หลายช่องทางผ่านทาง
ค่ะ
StarHunter Entertainment และแอปพลิเคชันต่างๆ ในอนาคตด้วยนะครับ
ถามถึงตัวนักแสดงบ้างดีกว่าค่ะพี่โอพี่เฟิร์สทำไมถึงแบบเลือกเรื่องน้องๆเหล่านี้มาร่วมเล่นในซีรีส์เรื่องนี้คะ
จริงๆ เด็กๆ ผ่านจากการ casting มาเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็จริงๆ แล้วเนี่ยเด็กๆ แต่ละคนก็จะมีช่วงเวลาในการพัฒนาในเรื่องของการ acting ซึ่งจะสังเกตเห็นนะครับว่าจริงๆ แล้วสถาบันของเราคือ Hunter Village by StarHunter Entertainment ที่เนี่ยเป็นทั้งโรงเรียนสอนร้องเต้นการแสดงเพื่อพัฒนาศักยภาพเด็ก ในสถาบันหรือว่าในองค์กร รวมไปถึงทั้งเด็กนอกสถาบันหรือนอกองค์กรก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ด้วย นอกจากนั้นแล้วที่นี่ยังเป็นออฟฟิศที่อบอุ่น ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเราพยายามจะทำให้ที่นี่เหมือน home เหมือนบ้าน คือใครไปใครมาแขกไปใครมาก็มาง่าย เพราะว่ามีรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองด้วย นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเด็กๆเองนอกจากเดินทางสะดวกมาพัฒนาตัวเองได้ดีแล้วเนี่ยยังเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปกับสามย่านมิตรทาวน์ด้วยนั่นก็คือเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนอกจากบ้านหลังใหญ่ที่อยู่เมงจ่ายครับผม
ค่ะ คำถามสุดท้ายเลยดีกว่าค่ะทำไมทุกคนถึงต้องห้ามพลาดรับชมซีรีส์เรื่องนี้คะ
ครับ พี่เฟิร์สก่อน
ผมว่าเรื่องเนี้ยเรามาได้มาดูแบบผ่อนคลายกัน มีความแบบอารมณ์ดี เวลาดูอย่างเมื่อกี้แค่ teaser ครับผมเชื่อว่าทุกคนดูแล้วก็ยิ้มตามได้ หัวเราะตามได้ ไม่ว่าจะคู่ไหนก็ตามนะครับ อย่างผมเห็นเนี่ยไม่ว่าจะคู่ภูนินนิวตันพอลหรือว่าฝั่งของนุ่นแพรวา ทุกคู่จะมีเสน่ห์ของตัวเองที่ออกมาแล้วน่ารักมีกิมมิคที่ชัดเจนครับ แล้วก็เรื่องเนี้ยผมว่ามันได้ถ้าเกิดเราได้ดูอะครับเหมือนเราได้ย้อนวัยไปตอน สมัย มหาลัย
อืม
แต่เป็นมหาลัยที่แบบใหม่ เดี๋ยวนี้อย่างในเรื่องก็จะมีแบบไปเจอกันในอะไรนั้น ในผับ
อ่า
เดี๋ยวนี้เขา สองคนนี้เขามีอะไรขอ อะไรขอ contact กันผ่าน แอร์อะไรนะที่มัน มือถือชนกันปุ๊บแล้วก็แลก
AirDrop AirDrop
contact กันตอนนั้นอะไรแพรวากับปิ่นอย่างงี้อ้าว spoil เหรออ้าว
อ่าอ่ะ อ่ะ
อ้าว
สรุป
อ้าวอ้าว
สรุปคือตอนนี้พี่เฟิร์ส spoil ไปหมดแล้วใน Official Trailer ไม่มีนะคะพี่เฟิร์สเมื่อกี้
อ้าว อ้าว มันต้องมีบ้างมี spoil บ้าง
อ่าอ่าอ่า เอออุ้ยตายแล้วมีการ spoil เกิดขึ้นแล้วยังไงดีคะ
ใช่หรือว่าอย่างเช่นว่ามีคนเมาถึงขั้นไปแบบโอ้ล้มนอนอยู่หน้าป้ายรถเมล์
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็มีหนุ่มนิรนามมาช่วย
อ่าคนนั้นเป็นใครคะพี่เฟิร์ส
อะไรอย่างนี้ครับผม
spoil อีกนิดนึงได้ไหมคะ
spoil ครับเป็น
พี่เฟิร์สเองนะ
<laughs> เอาเป็นพี่เฟิร์สเอง
<laughs> ใช่